สวัสดีครับผม กับอีกหนึ่งคลิปนะฮะก่อนนอนนะครับคร่าวๆนะ นิสสันมาร์ชนะครับ ไฟ เอ บี เอส โชว์ นะครับผม นี่ ไฟ เอ บี เอส โชว์ เอ บี เอส เสียนะครับ แต่รถคันนี้วิ่งแค่ แปดหมื่น โลนะครับ มันไม่เสียง่ายๆนะครับผม อ่านะครับ ไม่เสียง่ายๆนะครับ แต่มันมีตัวที่ทำให้ เอ บี เอส ต้องเสียนะครับ เพราะว่า เป็นการต่อที่ อุปกรณ์เสริม แล้วใช้ไปนานหลายปี อุปกรณ์เสริมเสียหายนะครับ ช็อตนะฮะ แล้วไฟ วิ่ง เข้าปั๊ม เอ บี เอส เสียนะครับ นะฮะ ช็อตลามเข้า เอ บี เอส เลยนะครับ เสีย ผมไม่เคยเจอนะครับ แต่คันนี้เสียจริงๆนะฮะ เพราะว่า เหม็นไหม้นะครับ คือลูกค้าบอกว่า เดินผ่านรถตัวเองแล้วได้กลิ่นไหม้นะครับ จะไหม้อะไรนะครับ นี่เดี๋ยวผมบอกให้ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เนี่ยครับไหม้ตัวนี้ครับ ไอ้ไฟ daylight อะไรเนี่ย ก็จะเป็นชุดซ็อกเก็ตแบบว่าสำเร็จรูปนะครับ มาต่อ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อ้าว เราจะให้พี่น้องดูนี่หายแล้ว นี่นะครับ คร่าวๆ เอาคร่าวๆก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำให้ดูอีกคลิปนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นชุดสำเร็จรูปมาเลยนะครับ ที่เขาเอาไว้เป็นอุปกรณ์แต่งเพิ่มนะครับ เนี่ย ตัวนี้ไหม้นะครับ เหม็นเลย กลิ่น กลิ่นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไหม้จะรู้เลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ก็มันจะยึดอยู่ตรงนี้เนาะ มองไม่เห็นอีก เออ นี่ นี่ นี่ครับ รอยก็จะยึดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย แล้วก็จะเป็น เป็นปลั๊กไฟนะครับ เนี่ยเป็นชุดปลั๊กต่อลงไปที่ไฟ daylight ในกันชนนะครับ เนี่ย ตัวนี้ช็อตนะครับ ช็อตไหม้ แล้ว ฟิวส์ตัวเนี้ย เนี่ย ฟิวส์ตัวนี้นะครับ ที่ผมไม่ได้เสียบนะ ขาดนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่ เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส Control ปกติฟิวส์พวกนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่ Injector ก็คือหัวฉีดนะครับ เอ ที ก็คือเกียร์ออโต้นะครับ เอ บี เอส อ่า fuel pump นะครับ ปั๊มเชื้อเพลิง อี ซี ซี เอส ก็คือกล่องเครื่องยนต์นะครับ ไอ จี coil ก็คือเนี่ย ฟิวคอยนะครับ แล้วก็ throttle อะไรเนี่ย ก็คือลิ้นเร่งนะ เขาจะแยกฟิวไว้หมดเลยนะครับ เนี่ยนิสสันเขาจะแยกฟิวไว้ให้หมดเลยนะครับ อุปกรณ์หนึ่งตัวก็หนึ่งฟิวเลยนะครับ นะฮะ เนี่ย ไฟคอยไม่มา คอยช็อต อ่า ฟิว ฟิวคอยก็ขาด เนี่ย ลิ้นเร่งนะครับ มอเตอร์ลิ้นเร่งช็อต อ่า ฟิวก็จะขาดเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาแยกฟิวไว้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง อ่า ควบคุมนะ control การทำงานของ อ่า เครื่องยนต์ แล้วก็ อ่า พวกระบบเกียร์นะครับ จ่าย จ่ายไฟฮะ แล้วก็จะมีไฟหน้านะครับ นี่ ไฟต่ำข้างขวาข้างซ้าย อ่า แอร์เนี่ยครับ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ สิบ แอมป์นะฮะ แล้วก็ เอช แอล High ก็คือไฟสูงนะครับ ข้างขวาข้างซ้าย แล้วก็ ที เอ แอล นะครับ ทออะไรเนี่ย ไฟหรี่ สิบ แอมป์ เนี่ยเขาจะแยกไว้หมดเลยนะครับ แยกไว้หมดเลยนะ เนี่ย Engine Start ไอ จี ก็คือ อ่า สวิตช์กุญแจนะครับ สัญญาณสวิตช์กุญแจ แล้วก็ Relay ไอ จี ก็คือ Relay เปิดระบบนะครับ สวิตช์กุญแจ อ่า เอฟ อาร์ Wiper ก็น่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ นะครับ หรือว่าที่ฉีดน้ำฝนอะไรนี่แหละ สามสิบ แอมป์ น่าจะเป็นพวกฉีดน้ำฝนเนาะ เอ้ย ที่ปัดน้ำฝนนะครับ มอเตอร์ปัดน้ำฝน ก็อันนี้เขาจะแยกเกียร์เลยนะครับ ระบบของนิสสันนะ เขาจะแยก เอ้ย เขาจะแยกฟิวแล้ว เขาจะแยกฟิวไว้เลยนะครับผม มันดีตรงนี้แหละ ง่ายต่อการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ไดชาร์จนะ นี่ครับ ไดชาร์จนะครับ ไฟแบตเตอรี่โชว์ อย่าเพิ่งไปคิดว่าไดชาร์จเสียนะครับ ให้ดูดีๆก่อนนะครับ นี่นะครับ มันจะมีฟิวส์อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะ สองตัวนะครับ ตัวนะ ตัวซ้ายก็จะเป็นไฟชาร์จนะครับ ตัวขวานี่ผมจำไม่ได้นะ แล้วก็จะมีฟิวส์อีกหลายๆตัวนี่ ตรงนี้ต้องให้เช็คให้ครบนะครับ เช็คให้ครบนะ แล้วเพราะว่าฝาครอบตัวนี้ ฝาครอบตัวนี้ เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ว่าอะไรคืออะไรเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แต่ถ้าสมมุติเราไม่มี เราไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะครับ นะฮะ สิ่งที่ทุกคนมองข้าม นี่ คู่มือนะครับ คู่มือฮะ ก็จะมีบอกทุกอย่างนะครับ สัญลักษณ์ทุกอย่างนะครับ เจ้าของรถ ส่วนมากนะครับ ไม่เคยได้ดูนะฮะ โทรหาช่างครับ ผมก็บอกว่ารถพี่ซื้อมาป้ายแดงไหมก็ซื้อมาป้ายแดง พี่ดูคู่มือนะครับ เขาจะมีบอกนะฮะวิธีการใช้งานวิธีอะไร แล้วก็ตำแหน่งฟิวส์ต่างๆ อยู่ตรงไหน นะครับ สัญลักษณ์ในหน้าปัด สัญลักษณ์ในหน้าปัดโชว์ มันคือไฟอะไรบ้าง ช่วยกรุณา เปิดคู่มือดูนะครับ ไม่ใช่เก็บไว้ในกระเป๋ากลัวมันเลอะนะฮะผมบอกเลย ดูในนี้ก่อนนะครับเนี่ยเบอร์น้ำมันเกรดน้ำมันก็มีนะครับ ว่าเราใช้น้ำมันเบอร์อะไร การเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนยังไงเขาก็มีบอกนะครับเนี่ย เนี่ยถอดยังไงเปลี่ยนยังไงเขาก็มีบอกนะครับ เนี่ยการตรวจสอบแบตเตอรี่ เขาก็มีบอกนะครับนี่สายพาน หน้าเครื่อง นี่ครับจุดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ก็มีบอกนะครับ นะฮะ เนี่ยการดูแลรักษาสภาพรถยนต์ สลับยางถอดเปลี่ยนยางจุดขึ้นแม่แรงอยู่ตรงไหน เขาก็มีบอกหมดแล้วครับ นอกจากว่าเราซื้อรถมือสอง นะครับต่อจากเขามา ส่วนมากพวกนี้คู่มือจะไม่ได้มานะครับ อันนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้นะครับ ถ้ามีคู่มือก็ เก็บรักษาคู่มือไว้นะครับ เอาไว้ในรถนะครับพอเวลาฉุกเฉินอะไรเราจะได้เปิดดูได้นะครับเนี่ย ลูกค้าแกก็เปิดดูนะครับว่าไอ้เครื่องหมายสัญลักษณ์ที่มันโชว์อ่ะ มันคืออะไร แต่ เขาก็ในตัวอ่า เขาก็จะได้ดูเขาเขาจะดูได้แค่สัญลักษณ์ที่โชว์นะครับ คำตอบในคู่มือก็คือเมื่อสัญลักษณ์ไฟนี้โชว์ ให้นำรถเข้าสู่ศูนย์บริการเพื่อทำการตรวจเช็คโดยด่วน <laughs> นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ไฟ เอ บี เอส หรือไฟรูปเครื่องโชว์นะฮะ ไฟหนึ่งดวงนะครับ รหัสโค้ดปัญหาเยอะมาก นะครับผมสำหรับไฟ เอ บี เอส เครื่องยนต์พวงพวงมาลัยไฟฟ้า พวก ที เอส นะครับที่ขึ้น ถ้าอย่างไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ ให้นำเข้าร้านนะครับหรือว่าศูนย์บริการนะไฟรูปแบตเตอรี่นะ พยายามศึกษาเรื่องสัญลักษณ์ไฟในหน้าปัดให้มากๆนะครับ เราจะได้รู้เนาะ ว่าอะไรคืออะไรนะครับบางที ตั้งแต่รถใหม่มา ขับมาไฟขึ้นปุ๊บเฮ้ยนี่มันไฟอะไรนี่ เดี๋ยวโทรหาศูนย์โทรหาช่างสักหน่อย แต่เราไม่เคยเปิดคู่มือดูนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบนะฮะ เรื่องคู่มือนะครับ ผมขอนะครับ <laughs> ผมขอนะ ผมชอบนะ ผมชอบดูนะคู่มือ มันจะมีนะครับ ตำแหน่งเนี่ย ฟิว ตำแหน่งฟิวนะฮะ อยู่ตรงไหนของรถนะครับ มีตรงไหนบ้างนะครับ มันมีประโยชน์นะครับ คู่มือนะฮะ มันจะไร้ประโยชน์ก็ตั้งแต่เมื่อเราขายรถไปแล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยรถไปแล้ว แล้วก็ ถ้าเราซื้อรถมาใหม่ๆ คู่มงคู่มือก็แถมๆให้เขาไปนะครับ เก็บเอาไว้กับบ้านก็ ไม่มีประโยชน์หรอกครับ นะฮะ เวลาคนเขาซื้อต่อมือเราไป เขาใช้ต่อเราไปก็ จะดีอย่างที่ว่า เออ เนี่ยได้รถบ้านนะครับ มีคู่มือคู่มือครบ คู่มือบางคันนี่ก็ไม่เคยได้เปิดดูเลยนะครับ สวยกริบ ไม่มีรอยนิ้วมือช่างแม้แต่นิดเดียว <laughs> นะครับ ส่วนมากอ่ะ ไม่รอดผมหรอกครับ พอมาถึงผมนี่ ผมเปิดคู่มือดูหมดแล้วครับ ว่า เออ อะไรอยู่ตรงไหน ถ้ารถ ถ้าเราไม่รู้เนาะ ถ้ารถเขามีคู่มือ ผมก็เปิดกระเป๋าดูเลยครับ ในเก๊ะคู่มือ เพราะส่วนมากเวลาลูกค้ามาอะไร ผมก็จะให้ อ่า นำคู่มือ ของรถมาด้วยถ้ามีนะฮะ แต่ส่วนมาก ถ้าเป็นรถที่เราทำประจำอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ ว่า เออ คู่มือมีไหมอะไรไหมอะไรประมาณนี้ฮะ แต่บางทีเราก็หลงหลงลืมๆไปบ้างนะครับ บางอย่างมันมีเทคนิคของเขานะครับ บาง บางทีอยู่ในคู่มือก็มีวิธีบอกนะครับ พวกอีซงอีสูอะไรเขาก็มีนะครับ วิธีกดล็อกกดล็อก ตั้งค่ารีเซ็ตอะไรพวกนี้ หรือว่าของ Toyota นะครับ ตั้งค่ารีเซ็ตรีโมทกุญแจ ปิดเสียงเปิดเสียงรีโมทอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีนะครับ เบื้องต้นนะฮะ ก็ คันนี้นะครับ หลักๆเลยปั๊มเสียเนื่องจาก อุปกรณ์ เสริม ช็อตนะครับ เพราะว่าใช้มาหลายปีทำให้ อ่า ทำให้ตัวปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยเสียนะครับ ทั้งๆที่ฟิวขาดนะครับ แต่ก่อนจะขาดน่าจะเข้าไปแบบว่า ไปช็อตลายปริ้นหรือว่าแผงวงจรภายในขาดก่อนนะครับ แต่อุปกรณ์อาจจะไม่เสียหาย แต่อันนี้รื้อก็มันรื้อไปก็ไม่ได้อะไร เราทำไม่เป็นนะครับ มีแต่เปลี่ยนยกลูกนะ เพราะว่าขั้นตอนรื้อก็ลำบากนะครับ เวลาซ่อม ลูกหนึ่งมือสองก็ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับ กว่าจะหาให้ตรงได้นะ ให้มันตรงเบอร์นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ตัว เอ่อ ตัว กดสตาร์ทนะ ไม่ใช่กดสตาร์ทนะ ก็เป็นตัวใช้กุญแจธรรมดานะครับ ไม่มีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ เพราะว่า ตัวเกียร์ออโต้นี่เป็นตัวเกียร์ไม่มีมอเตอร์เลี้ยงระบบน้ำมันนะฮะ ด้านข้างเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับผม ก็สภาพรถก็ยังดียังสวยอยู่เลยนะครับ แปดหมื่นกว่าโล รถเดิมๆนะฮะ ตอนเจ้าของซื้อมาวิ่งประมาณ หกเจ็ดพันโล นะครับ แต่มาพลาดตรงที่ว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ย ไฟ daylight นะครับ ในกันชน ช็อตครับ ก็จะมีปลั๊กวนนะครับตรงนี้นี่ เป็นปลั๊กสำเร็จเลยนะวนวนเข้าวนออกที่ผม ยกให้ดูเมื่อกี้เนี่ย วนเข้าวนออก นี่ นี่ครับ วนเข้าวนออกนะครับ ถอดอันนี้ออกมาแล้วก็มาวนเข้า วนเข้าอันนี้ แล้วก็ออกจากอันนี้มาก็ไปเข้าอันนี้ นะครับแต่สายไฟที่เขาวนมันกลายเป็นว่ามันเป็นลายเดียวกับ เอ บี เอส นะครับ นะฮะแรกๆอาจจะไม่เป็นไรครับพอช็อตนี่ครับถึงได้ได้รู้แล้วครับว่ามันวิ่งย้อนเข้า เข้าไปทำให้ปั๊ม เอ บี เอส เสียเลยนะครับ นะฮะเวลามันช็อตนะครับ ระบบสายไฟชุดนี้ก็เป็นระบบชุดสำเร็จเลยนะครับเนี่ย มีเดินมาอย่างดีเลยนะครับแต่เนื่องจากของมันหมดสภาพนะครับเนี่ยมันช็อตเนี่ยละลายเลยเนี่ย เยิ้มเลยนะครับ รถบางคันที่ส่วนใหญ่ผมเห็นนะไม่มีใส่นะชุดแบบนี้นะครับเขาไม่ใส่นะครับ ไม่มีนะครับรุ่นธรรมดาก็ไม่มีนะฮะ มันก็เลยไม่ค่อยเป็นไรแล้วบางคันวิ่ง สองแสนกว่าโลยังไม่เป็นไรเลยปั๊ม เอ บี เอส เนี่ย คันนี้ แปดหมื่น โลเองไปซะแล้ว นะครับสาเหตุเลยรู้เลยตอนแรกดมอยู่มีกลิ่นนะครับเนี่ยรู้เลยไอ้ตัวเนี้ยเสีย ลูกค้ากลับบ้านแล้วแล้วผมก็มารื้อดูนะครับ พอเอามือไปจับโดนไง เฮ้ยมันเหม็นก็เลยถอดออกมาดูโอ้เรียบร้อยเลย แล้วก็เราเปิดชุดกล่องฟิวชุดนี้มาดูนะ เราไม่เคยเห็นไอ้ชุดเนี้ย ผมทำรถเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับ ว่า ไอ้ชุดเนี้ยมันมี มันมาวนอยู่ตรงนี้ครับตอนแรกเอะใจในทีแรกแล้วไอ้ชุดเนี้ยมันจะช็อตหรือเปล่า ผมก็มองข้ามไปนะครับมองข้ามไปไล่ไปมาถอด ขนาดถอดปลั๊กไฟนะครับถอดปลั๊กไฟ เอ บี เอส ออกนะครับ มาวัดที่ฟิวส์ตัวนี้นะครับมันมีกาวมาฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยมีขั้วลบมาฝั่งหนึ่งนะ พอเราเสียบฟิวส์ไปก็ขาดเหมือนกันนะครับทั้งๆที่เราถอดถอดสายออกแล้ว ผมก็เลยลองถอดปลั๊กอันนี้ออก ไอ้ปลั๊กอุปกรณ์เสริมนี่ออก พอถอดออกแล้วก็เอาของเดิมวนใส่นะครับเสียบเช็คพอเช็คไอ้เช็ค เช็คกาวย้อนเนี่ย ขั้วลบมันย้อนขึ้นมาเนี่ยก็เลยมันหายไปนะครับ ปกติเลยใส่ฟิวส์ก็ไม่ขาดนะครับ แต่เวลาเราเสียบปลั๊กอันนี้เข้าไปกับปั๊ม เอ บี เอส ฟิวส์ช็อตขาดเลยนะครับ ก็เลยมั่นใจว่า เอ บี เอส ช็อตเรียบร้อยแล้วภายในนะครับ เพราะว่าตัวปั๊ม เอ บี เอส ก็กล่อง control อี ซี ยู ก็จะอยู่ในตัวปั๊มเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวปั๊มนะครับ นี่ครับปั๊ม เอ บี เอส ลูกนิดเดียวอ่ะเนี่ย ฝ่ามือ นี่อยู่ท่านี้เลยนะครับ อยู่ตรงแผงหน้าเนี่ยยึดอยู่ท่านี้ ดึงปลั๊กออก เราดึงเอาอุปกรณ์เสริมอันนั้นออกแล้ว ดึงปลั๊กออกฟิวก็ยังขาดนะครับ เอ้ย ดึงปลั๊กออกฟิวไม่ขาด แต่เวลาเราเสียบคืนเข้าไปแล้วเปิดระบบนะครับ พอเสียบฟิวปุ๊บขาดเลย นะขาดเลย ก็ ข้างในก็น่าจะช็อตนะครับ ผมไม่อยากรื้อนะครับ เนี่ยมันถอดน็อตถอดน็อตออก เดี๋ยวไว้ เปลี่ยนเสร็จแล้วจะขอลูกค้าไว้นะครับ วิจัยวิจัย เพราะว่าผมมันไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับบางทีวางก็กองเยอะไว้อยู่ในบ้านเงี้ย ปั๊มเสีย ฟอร์ดเฟียสต้าก็มีนะครับ ลูกหนึ่งหลายตังค์นะครับฟอร์ดเฟียสต้าหาซื้อก็แพงนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็ต้องใช้ตรงเบอร์นะครับ ต้องใช้ตรงเบอร์นะ ไอ เอ็ม ซี สองนี่อะไรนี่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นตำแหน่งของท่อน้ำมันนะครับเนี่ย เอ็ม ซี สอง แล้วก็ อาร์ แอล อาร์ อาร์ เนี่ย อะไรพวกเนี้ย มันเป็นตำแหน่งของแป๊บนะครับ โค้ดก็อยู่นี่นะครับ เนี่ย บาร์โค้ด นี่ นี่นะครับ ก็เสียครับ เสียโดยที่แบบว่าไม่น่าเสียเลย นะครับ เสียก่อนวัยอันควร <laughs> อ่าพรุ่งนี้ก็ของใหม่ก็จะส่งมานะครับ ของใหม่ ของใหม่จะส่งมาอ่ามาใส่นะครับ สั่งมา จากร้าน แถวบางนานะครับ อ่าร้านที่เขาแบบรื้ออะไหล่ขายอะไรพวกเนี้ยนะครับผม ลูกหนึ่งก็มือสองอ่ะก็แพงอยู่นะครับ ไม่ถูก รับประกันสามเดือน <laughs> ครับก็วานตามสภาพนะครับ เพราะว่าของของใหม่ผมซื้อไม่ไหวครับ ของใหม่ ของใหม่น่าน่าจะหลายหมื่นนะครับ ก็แค่แค่คำว่าหนึ่งหมื่นนี่ลูกค้าก็อู้อู้ <laughs> อู้อย่างเดียวเลย <laughs> ครับ ก็เลยต้องหาของทดแทนนะครับ ตามสภาพให้มันใช้ได้นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ กับคลิป นิสสันมาสนะครับ ไฟช็อต อุปกรณ์เสริมไฟช็อตปั๊ม เอ บี เอส ลามยันปั๊ม เอ บี เอส เสียเลย ไม่น่าเสียเลยทำเป็น stand หมุน แทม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 แทบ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 แมบ วันนี้นะครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ